สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับแอป Zalith Launcher มาบอกสำหรับใครเนี่ยที่ขี้เกียจเปิดใช้งานชิซุคุสำหรับการลง mod เนี่ย เพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ยไปเอา mod จากภายนอกมาลงนะ แล้วก็แบบขี้เกียจเข้า Android Data แล้วไปเปิดแอปชิซุคุผมมี trick แนะนำมาบอก ก็คือให้คนกดตรงบริเวณนี้เวลาเราจะสร้างสร้างตัวเกมนะฮะกดตัวปุ๊บ และนี่ครับผมเห็นขวามือนี่ไหมฮะ or add new patch กดไปเลยครับผมปุ๊บ ในทีนี้ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับผมโฟลเดอร์อะไรก็ได้ อย่างเช่นผมจะสร้างว่า Free Fire บแล้วกด confirm นี่นะผมสร้างแล้วใช่ไหมกดติ๊กถูกตรงนี้ไปเนี่ยติ๊กถูกกด select folder อ่ะแล้วก็ใส่ชื่ออีกรอบหนึ่งอ่ะผมก็ใส่ Free Fire เสร็จสิ้นกด confirm นี่นะฮะเราสามารถเลือกตรงนี้ได้ปุ๊บนี่เห็นไหมเลือกตรงนี้และไฟล์จะอยู่ไหน เดี๋ยวผมลองโหลดตัวเกมให้ดู นี่นะผมมาดาวน์โหลดตัวเกมมาแล้ว เดี๋ยวผมไปให้ดูว่าไฟล์มันอยู่ตรงไหน อ่ะเข้าแอลแตกไฟล์มาแล้วนะฮะ แล้วก็ลองเลื่อนดู หาชื่อไฟล์ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้ นี่ครับผม Free Fire ปุ๊บ แล้วก็ Minecraft เห็นไหมฮะ นี่เลยครับผม สามารถลง mod ตรงนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่ขี้เกียจเปิดใช้งานแอปชิซุคุเนี่ย ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะฮะ